จิ้นฟิน พร้อมราชภัทรมาร์คศิวัชควงคู่จัดเต็ม เดินแฟชั่นโชว์ จากซัมเมอร์คอลเลกชันครั้งแรกในเมืองไทย กับงาน SHEIN เปิดตัว SHEIN Island Pop-Up ใจกลางสยามสแควร์วัน เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นช็อตโอบไหล่โอบใจก็มา ซูมความหล่อเท่ พร้อมราชภัทรฉายเดี่ยว แตะมือส่งไม้ต่อให้มาร์คศิวัช
หลังสัมภาษณ์เสร็จของทั้งคู่ มีคุยอะไรกับพี่ๆสื่อกันบ้างนะ อ้าว ฟังกันเลยจ้า
ไล่มาเลยนะคะทุกคน สิบ สิบหก สิบหก
เดี๋ยวถามวันเกิดพี่มาร์คด้วยนะนิดนึงนะย้อนไปนิด